แน่นอนครับ ด้านล่างคือบทความสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเป็นภาษาไทยเรื่อง AH64E Apache Guardian ที่พร้อมใช้เป็นสคริปต์วิดีโอให้คุณ หัวข้อ Title AH64E Apache Guardian เครื่องจักรสังหารแห่งท้องฟ้า เฮลิคอปเตอร์รบที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย คำอธิบาย Description AH64E Apache Guardian คือเฮลิคอปเตอร์โจมตีระดับแนวหน้าแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ถูกยกระดับทั้งเทคโนโลยีอาวุธและความแม่นยำมันสามารถควบคุมโดรนยิงจรวดนำวิถีและบินในทุกสภาพอากาศติดตามเรื่องราวของนักล่าแห่งท้องฟ้าคันนี้กันได้ในวิดีโอนี้ ## #AH64E เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Apache Guardian เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฮลิคอปเตอร์รบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินรบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพสหรัฐ บทความ YouTube Script ภาษาไทย AH64E Apache Guardian หรือที่รู้จักในชื่อ Apache คือเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก มันไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศและเทคโนโลยีขั้นสูงที่ประเทศใดมีไว้ครอบครอง ก็ยิ่งเพิ่มศักยภาพในสนามรบหลายเท่า จุดกำเนิดของ Apache Apache เริ่มต้นในช่วงปี 1970 โดยสหรัฐอเมริกาต้องการเฮลิคอปเตอร์รบที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนรุ่นแรกคือ AH-64A ต่อมาพัฒนาเป็น AH-64B และล่าสุดคือ AH-64E ที่เราเห็นในปัจจุบันซึ่งถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุด ทำไมต้องเป็นรุ่น E รุ่น E ได้รับการพัฒนาขึ้นโดย Boeing และมีชื่อเล่นว่า Guardian หรือผู้พิทักษ์มันมีระบบการบินที่ดีกว่าเดิมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และระบบเชื่อมต่อกับโดรนทำให้สามารถควบคุม UAV Unmanned Aerial Vehicle จากในเฮลิคอปเตอร์ได้โดยตรงถือเป็นการเปลี่ยนเกมของสงครามยุคใหม่ สมองดิจิทัลของ Apache AH64E ใช้ระบบ Avionics ที่ล้ำสมัยเช่น Mission Processor Unit และระบบควบคุมการบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถรับข้อมูลจากหลายแหล่งพร้อมกัน ทั้งจากโดรนดาวเทียมและเครือข่ายทหารบนพื้นดินการทำงานแบบ Network Centric Warfare ช่วยให้ปฏิบัติการมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบอาวุธสุดล้ำ หนึ่งในจุดเด่นของ AH64E คืออาวุธที่ติดตั้งได้แก่ ปืนกล M230 Chain Gun ขนาด 30 มิลลิเมตรติดใต้ลำเครื่องหมุนได้ตามเป้าหมาย จรวดนำวิถี AGM 114 Hellfire ซึ่งสามารถเจาะเกราะรถถังได้สบาย จรวดไฮดรา 70 แบบไม่ต้องนำวิถีใช้ทำลายเป้าหมายพื้นที่ พร้อมความสามารถติดตั้ง AIM 92 Stinger สำหรับป้องกันภัยทางอากาศ การสื่อสารและความร่วมมือ Apache รุ่น E ยังสามารถเชื่อมโยงกับระบบข้อมูลทางการทหาร เช่น Link 16 ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกองกำลังภาคพื้นดิน เครื่องบินรบและศูนย์บัญชาการได้ทันทีเหมือนกับมีหูตาทั่วสนามรบ ความเร็วความคล่องตัวและความทนทาน เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ใช้เครื่องยนต์ General Electric T700 GE701D ที่ทรงพลังบินได้ด้วยความเร็วถึง 293 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้นานกว่า 2 ชั่วโมงในภารกิจต่อเนื่องโครงสร้างทำจากวัสดุทนแรงกระแทก และห้องนักบินถูกหุ้มเกราะเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตจากการถูกยิง ระบบเรดาร์ Longbow อีกหนึ่งไฮไลท์ของ AH64E คือเรดาร์ and APG 78 Longbow ที่ติดอยู่เหนือใบพัดสามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้ มากกว่า 100 เป้าหมายภายในไม่กี่วินาทีและยังสามารถยิงจรวดแบบ ยิงแล้วลืม Fire and Forget ได้โดยไม่ต้องล็อกเป้าซ้ำ ประเทศที่ใช้งาน Apache รุ่น E นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศที่ซื้อหรือใช้งาน AH64E ได้แก่ อินเดียใช้ในการลาดตระเวนชายแดนที่มีความตึงเครียด ซาอุดิอาระเบียใช้ในภารกิจในเยเมน อิสราเอลใช้ในภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ไต้หวันและญี่ปุ่นใช้ในการป้องกันการรุกรานทางอากาศจากคู่แข่งภูมิภาค อนาคตของ AH64E แม้ว่าจะถูกใช้งานมาเกือบ 40 ปีแต่ Apache ยังไม่ตกยุคด้วยการอัปเกรดซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง การเตรียมใช้งาน AI ระบบบินอัตโนมัติและความสามารถควบคุมจากระยะไกล ทำให้มันจะยังคงอยู่ในแนวหน้าไปอีกหลายสิบปี สรุป AH64E Apache Guardian ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ มันคืออาวุธยุทธศาสตร์แห่งอนาคต ที่ผสมผสานระหว่างอาวุธหนักเทคโนโลยีดิจิทัลและความสามารถในสนามรบแบบไม่จำกัด มันคือนักล่าแห่งท้องฟ้าที่ศัตรูทุกคนต้องเกรงกลัว หากคุณชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ถึงพลังของเทคโนโลยีการทหารแห่งยุค หากคุณต้องการเสียงพากย์วิดีโอพร้อมภาพประกอบ หรือไฟล์ .srt สำหรับซับไตเติลในวิดีโอ YouTube บอกผมได้เลยครับ ผมสามารถสร้างให้พร้อมดาวน์โหลด หรืออัปโหลดผ่าน Google Drive ให้คุณใช้ได้ทันที